ช่องบ่าวหิบ แชแนล สวัสดีครับ
บ่เบิดหรอก แจกเขาก็อะไรอะไร เบิดจังได๋มื้อนี้
กินข้าวกินน้ำไหมเด้อทางดวกแล่นขนาดเด้อ
คือว่ามาหาดอกหาตรงนี้ตายแต่บ่เดี๋ยวนี้
สามมื้อครับบ่เบิดนี่แน่คนนี้แน่ พูดมากก็ไม่ได้ป่าผมพูดมากบ่
ไอ้เขาทำได้ไป
นี่ก็ไปบุ้มมันเลย
13 ไร่ 13 ไร่บ่เหมือนง่ายดอก
อัน ว่านาบอกไปขันออกเลย
ไม่ยังล่ะ
มันก็หัวเนี่ยเอาแต่ผู้เขียวเนาะ ที่โยบ่ ใครโยในเวลาพักเที่ยงที่ไปจอดรถมากินเขาก็รถไปเอารถ
อีกแค่ไม่น่าก็เกียง
ฟาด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 ว่าท่านฟาดหัว
เจ๊เขียวแล้วมื้อนี้
โอ้ยวันนี้รถซ่อมมื้อนี้เลยสาม หน้าหมูหาเนี่ยเดี๋ยวหัวกำลังขึ้น
บ้านนี่ก็เสียบซิมซิม เสียบหมู่บ้านนี่นั่น หมู่บ้านนี่แม่นแล้วผู้หนึ่งมันได้เจอหน้าเจอหลังไอ้นี่ก็ไปเอาหินมาใส่ไอ้นี่ก็ไปแก้แบบ
เงินสด
เออมีแต่เงินสดเฮ้ามันหยัง
รถมาแห้งแล่นน้ำหมู่บ่ได้
เฮ้ยบ่แรกกัน บ่แรก บ่แรกกันเสียอีกก็ 2,000
ว่าบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ อ้าว แต่ว่ามื้อก่อนนี่เติม 1,500 เออ
สาเหตุมันแห้งได้
ฮะ
เราพูดกันเงินเครดิตเนี่ยมาปั่นมาสั่น ว่าเพิ่นว่าสิเบิกกะเกรงใจว่าแต่เอาต่างคนต่างบ่มีทุน เพิ่นว่าก็คงก็ได้เงินเครดิตนี่นะ มาป้าข้าวโพดถมตะกี้ว่าได้เงินอยู่นั่น
แม่
ป้าข้าวโพดเนี่ยเพิ่นออกเงินให้ก่อนเนี่ยนั่น
เหมานั่น
เออ เขาบ่ได้จ่ายอยู่
มองไหน โอ้ ตาพุ่น
บ่เกี่ยวเลยฮะ ต้องหาให้
หาหน้า
บ่หาให้ บ่หาให้ก็บ่มีมาแล้ว
เออ มันก็บ่เกี่ยวกับเฮาแล้ว ของเพิ่นเป็นผู้รับเหมาต้องจ่ายเฮาแล้ว ของเฮารถแดง
อืม
บ่หาให้เฮาก็บ่มีมาแล้ว นี่แล้วมื้ออื่น ลองเบิ่งกันเดี๋ยว
บ่ได้แล่นรถก็ไปตกปลา บ่ยากแน่ มองไปบ่อึด
ไปนอน
น้ำบ่ได้เป่งอยู่ เขาก็ได้
เออ เป็นงาน บอกว่ามันเอาแล้ว ฮะ เอาแล้ว 3 เดือนเก่ง หาว่าเราทำเป็นก็บ่ได้เนี่ย
แอร์เศร้าเย็นตัวแอร์นั่น
แม่โคกูเปิดแอร์ แอร์ตายบ่
หนาวค่ะกันหนาว
ฮะบ่แม่นหรอก
ยายไปทำเหมือนมันใหญ่เยอะแล้วขาย30กว่า
อืม หัวทำบ่หัน
ว่าเดี๋ยวตะปูเกี้ยวข้าง
เสื้อนมึงมีดอกก็บ่ย่างดอก
เมื่อคอยกับขันคอยกับขันมาเอากินข้าว เห็นแต่เสาอยู่เพราะว่าทำอัดไว้นี่ละเดินไปเดินมาอย่างหัวมันขาดมันที่เรียนเขาไหน มันจะไปหยับ
โอ้
ขันว่าก็เฟียดเฟียดเฟียดโดดตัว
ไปนอเอาตะปูสามของหันนี้เนาะ
นะ
ความ
เพราะว่า
ก่อนสิหอดอยู่เถิด
ป้า มันไปมันโมมา
ตอนนี้เหรอ
ก่อนสิหอดอยู่เถิด
บ่มันคือบ่อันฝังแมคโครลงจักเม็ดนั่น
เออก็เห็นอยู่สองเขียวอยู่
บอกป้ามัน
ไปเขียวหันบ่เห็น
เอาหมากมา
ขุดลงจักเม็ดนั่นมันจังสิเอาหมดนั่นดินทั้งใต้
ไม่ใช่ก็ได้เพราะสิบหมดเลยว่ะ
เห็นรถจอยพ่อพันว่าจอยจังหันนั่น มารถหลากหัน หันยาง
เป็นหยัง
รถหลากจอยพ่อพันมันจอยจังหันยางมา เห็นดีวะรุ่น
โรบอคอปมันบ่
รถไฟ
180,000ว่าท่าน
จ้อยใจ
จอยพ่อพันเลยมา
เพราะว่าไหนจ้อยเขียวน่ะ
เจอทายุทธยา
โอ้ย สื่อแม่ไม่รุ่นเรื่อง
180,000เขาแถมหัว A17 ให้หัวหนึ่งว่ะเดี๋ยวเอาหัวตัวนี้วะหัว A17 ใส่
โอ้เพิ่นเอามายังมาปลายยางว่ะ
240มั้งว่า
เมืองพญเตี้ยยิ่งยาง กระทาใหญ่มันแตกเด้อ น็อต10ตัวหาสื่อยากเด้อกระทารุ่นนี้แล้ว10ร้อยแปดตัวนึงแล้วว่ะ น็อตก็น็อตเบอร์32ของรุ่น
ว่าเนี่ยเที่ยวยำว่า
11
ไปที่ได้หลายกว่าหมู่สอง
พระอะไรเรียนจะหัวหมูเต่าเบิ่ง
เขา6 โมงอยู่เพราะมันมาตี 5เนี่ยมันปูมันกับมันกับมันเพื่อนเจ้าเนี่ยมาตี 5เติมมาหัวมันยังว่าตื่นแต่ชุดกระโปงตั้มขึ้นลูกกับมันเลย
ยังมันนอนอยู่นี่บ่
น่าอยู่ตามกัน มันบ่ถิ่มน้องเนี่ยมันนอนเนี่ย ไปขับเธอออกไปจอดรถ
ก็บ่เห็นขวดเราขวดเบียร์ทำนี่เนาะ
บ่เบิด ว่ามันใส่ไหนยันมันให้มันกินบ่เบิด
โอ้ยเดี๋ยว จานนุ่นมึงนี่
ถ้าคุณไปว่าเหลือขวด
เมื่อแรก ยังเมื่อแรกเขามาเรียนบอลเขาก็นะ ลึกขึ้นยาวเนี่ย
พวกมันอย่างไก่เป็นปิ้งไก่เอ้ย
ท้ายเบ็ดมานำที่นี่มาตกสานี่
เออเสีย
สิฟัง
เดี๋ยวมึงเอาทับ
เนี่ยแต่มันปลุกกันเมื่อเช้าว่ากันลูกว่า ลุกกระโพกไก่ตื่นนอน จุดกระโพกเอาพูดกันเอาอย่าง
เป็นศูนย์นอนบ่คือรู้กันหมอไปแบบเนี้ย
รอได้หน่อยซ้ำก็กำลังม่วน อันดุนเท่าไว้จังหน่อยแห้งย่ำนะแห้งตาย
นอนหนารถไถหนารถมันเด้
มันบ่หนาวแห้ง
รถสามขั้นสี่ขั้นมันก็นอนมันหนารถมัน พัดลมมันโตง่ายเนี่ยมันใส่ของแปลงใส่ มันใส่ฟ้าเนี่ย
เออ
พัดลมใหญ่ รู้ได้แล้วเนี่ยต้องไปทั้งรุมมันเสียทั้งไหนบัดนี้ไอ้ผมทั้งรุมเนี่ย
ที่ว่าเสือน้ำไปของหัน
แม่น ลงไปลุมเลยแล้ว
บ่ถมสองไรแล้วไปรุมมันนี่ได้บัดนี้ถมตะรุมมันนี่เจ้าของที่มัน
ไปยังคือโบราณถมมาแต่ที่เดียว
ถมมันนี่ก่อนถมสาก่อนจะลงไปรุมมันก่อนคนเขาเผาถ่านนั่น มันจะครบหาไรเนี่ยมันสองไรเครื่องอยู่นี่
ไปมันบ่มีหม่องใส่ดอก
เฮ้ยท่านสุดแล้วเหรอ
15ตักปาดโธ
โอ้ ย
่
ใส่ไปหมดใส่ไปไหนอยู่เรื่องไม่อยาก
ใส่ไปขายบ่ใส่หลายดิ แบบลึกครับ ฝนเศร้าตกกระดวกปานหยัง ทีมงานนอนหน่อย มากินข้าวบ้านนี่บ่จาน
ผมบอก
เออ
กินมาแล้วกินมาเนี่ยจัง ว่านะ
จักเที่ยวแล้วมื้อนี้
หาเดี๋ยวที่หัว
ปาดโธ่
บ่แม่นหยังเด้ สร้างพวกกันเอาเฮ็ดใส่พวก เฮ็ดใส่พวกงัวพวกควาย
ครับใจแถว จังไหนก็ออกรถลูกก็ปีหนึ่ง2 ปีคือลูกแถวว่าซั่นเรื่องออก200เพียงตั้งแต่
สบายจังได
โอ้ยข้อยก็กู้เขาคือกันนี่นะเพิ่นว่า
เบิดบ่เบิดบ่ดีว่า
บ่ได้ บ่ได้มันห้าข่อยเดินไปเดินมาหมุนแม่จนบ่หยังเดียวนี่แฮงยังว่า
แม่ต้องเปลี่ยนเลย ต้องเปลี่ยนนะวัน เปลี่ยนเลยเขาคอมเมนต์เขามากันดี ว่าวันนี้ ว่าวัน ตายนะต้องทำก่อนตายเลยแต่ว่า บอกด้วยว่าบอกแม่ยังพูดนะ บอกที่คนเติมเนี่ย มาได้ฟังเสียงดันตึ๊บหมด ดำทับคอมึงตายเนาะห้องคืนมึงแค่ ไม่ใช่จะหัวขวด จะไปต่อเยอะหรอตรง
ว่ากันแรงงานเหรอ
ฮะ
ว่ากันแรงงาน
โอ้ยอยากทำนะ
เขาไปเรียนได้หมดเลย
ป่วยแม่สัตว์ได้หน้าบ้านที่อยากได้เนี่ยมันโชนาบ้านคือเนี่ย
ที่เราไปจอดที่ขั้นแห่งดังเนาะ เออนะ ยังไม่เห็นเรื่องจะโวย รถขึ้นมาหน่อยจริงๆนะ ในเรื่องนี้นะจ๊ะ ครับ ตาหลวง ตาหลวงสุดหล่อ เดินไปโก้ส่งท้าบอลหมอผมเดินเพื่อ เขากินหน่อยล่ะ น้ำเนี่ยน้ำเขียนเดียว คือเนี้ยคนไหนคนไหนจะหัว ตึกมวนไปหน่อยหาพวกปืน ไหนแน่เขาว่าหานี่
ลองบีบลงแน่ยังบ่เฮีย รถโบราณ ถึงจะเก่าก็แรงเหมือนเดิม บ่ต่างกับรถบ่าวหิบรถบ่าวหิบก็สุดยอดคือกัน รุ่นโบราณคือกันรุ่นพ่อปู่ บ่ตักขึ้นรถโลด เอาเบิ่งบาดแนวใดเนาะบาด เอ้า มือใหม่หัดขับครับ เอาเฮ็ดงานได้2 มื้อ ยังบ่เก่งปานใด ฮอดคิวบ่าวหิบแล้วบ่าวหิบสิไปเอารถไปถอยใส่ดินก่อนครับบาดนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ